เออเฮ้ย ไอ้ไก่ผัดมาล่าที่กูสั่งมาเนี่ยมันช้าชิบหายแล้ววะ มึงตามหน่อยดิ
น้อง น้อง น้อง
ครับ มาแล้วครับ ลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มครับ
ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการให้ไวๆหน่อยไง แค่ไก่ผัดมาล่า มันทำยากเย็นขนาดนี้เลยเหรอวะ มึงรู้ไหม ว่าลูกพี่กูเป็นใคร คนที่ดังที่สุดในย่านนี้เว้ย ไม่มีใคร ไม่รู้จัก พี่ตอบกู
พี่ต๊อบ พี่ต๊อบสวัสดีครับ เอ่อไก่ผัดมาล่าผมเร่งให้แล้วนะครับ พอดีวันนี้ลูกค้าที่ร้านเยอะหน่อยครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ เอางี้นะครับพี่ต๊อบผมขอดื่มกับพี่ต๊อบแก้วนึงนะครับ
เฮ้ยน้อง มึงมาเรียกผู้หญิงคนนั้นหน่อยดิ คนนั้นอะ
ลูกพี่กูพูดไม่ได้ยินเหรอวะ
เหมย มานี่หน่อย
ค่ะ คุณลูกค้าคะ เป็นไงบ้างคะ อาหารร้านเราถูกปากไหมคะ
เออเหมย เดี๋ยวรีบไปตามไก่ผัดมาลาให้พี่ต๊อบหน่อยสิ
ค่ะ
เร็วหน่อยล่ะ
ใครบอกให้ไป เจอกันครั้งแรกเนี่ย ให้เกียรติดื่มเป็นเพื่อนพี่หน่อยได้ไหม
เอ่อ พี่ป๊อปคะ หนูดื่มไม่ได้ค่ะ
ทำไมดื่มได้ล่ะฮะคนสวย
น้องดื่มไม่ได้จริงๆครับ
ดื่มไม่ได้หรือไม่อยากดื่มคนเรื่องกันนะเว้ยใช่ไหม
เอางี้นะพี่ต๊อบเดี๋ยวผมดื่มแทนน้องนะครับ
กูให้น้องเขาดื่มไม่ได้ให้มึงดื่มนี่มึงเป็นใครวะ
เอ่อ พี่ต๊อบคะ หนูดื่มไม่ได้จริงๆค่ะ
อยู่ย่านนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธพี่ต๊อบกู
พี่ต๊อบครับ
มึงหุบปากไปเลยนะ วันนี้ยังไงน้องได้ดื่มกับกูอะ
พี่ต๊อบอย่าอารมณ์เสียไปเลยนะครับกับเรื่องแค่นี้ เอางั้นพี่ต๊อบเดี๋ยวอาหารมื้อนี้ ผมอาสาเป็นคนเลี้ยงเลยแล้วกันนะครับไม่คิดเงิน
<laughs> กูรู้สึกว่ารองเท้ากูเนี่ย มันเปื้อนว่ะ
ใช่รองเท้าเปื้อน
นี่คุณ
ถ้ามึง เช็ดรองเท้าให้กูให้มันสะอาดสะอาดหน่อยนะ กูจะถือว่าวันนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วบิลกูก็จะจ่ายให้มึง ปกติมึงคิดว่าไง ดูหน้าแม่งเลย เหี้ย นี่ มึงเก่ามากเลยเหรอ
เมื่อก่อนนะใช่ ตอนนี้อยากลองดูก็ได้
ไหน ใครจะให้เช็ดรองเท้า
พี่โชค
มึงเหรอ ใช่มึงหรือเปล่า
ครับ
นี่มึงรู้จักพี่โชค แต่ไม่รู้จักพี่ฟู่กับพี่เหมยเนี่ยนะ
พี่เหมยพี่ฟู่ ผมไม่รู้ว่าเป็นพวกพี่ครับ ขอโทษครับ
มึงจะให้เช็ดรองเท้าไม่ใช่เหรอ
ครับ
วันนี้ พวกมึงเช็ดโต๊ะกวาดพื้น ทำความสะอาดให้หมด พี่ชายกูกับพี่สะใภ้กำลังจะแต่งงาน กูไม่อยากให้เขาเหนื่อยมาก ได้ยินไหม
ครับพี่ครับ
รีบลงมือทำสิ
ครับได้ พวกมึง
ขอบใจมากนะเป่า
พี่เหมยลองคิดดูสิ พี่น้องเราอยู่กันเยอะขนาดเนี้ยยังมีคนกล้ามาหาเรื่อง เอาอย่างนี้ ต่อไปอ่ะ ฉันจะจองโต๊ะไว้แล้วให้ลูกน้องมาเฝ้าทุกวันเลย ดูซิมันจะมีใครหน้าไหนกล้ามาหาเรื่องอีก
ไม่ต้องดีกับพี่มากขนาดนั้นหรอก พี่ไม่รู้จะตอบแทนเป่ายังไงแล้ว
หรือพี่เหมยลองคิดดูไหม เรากลับมาทำด้วยกันเหมือนเดิม
ไม่แล้วแหละ พี่ก็กำลังจะแต่งงานละ
เฮ้ยต๊อบ
ครับพี่โชค
วันหลังมึงไปตัดแว่นมาใส่ด้วยนะ จะได้ไม่จำผิดคน
ครับพี่ครับ
รีบๆหน่อย
ครับพี่เฮ้ยเร็วดิ
นี่ก็จะเช้าแล้วไปไปหาอะไรกินกันดีกว่า